การส่งออกของไทยเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยขยายตัว5.4%นะครับม,มีมูลค่ากว่า10ล้านล้านแต่ถ้ามองลงไปในเดือนเดือนกุมภาเนี่ยเราโตถึง14%หลังจากมกราโตแล้ว13.6%นะครับถ้าดูสมัยตั้งแต่ท่านนายกเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเรามีการเจริญเติบโตทางส่งออกเนี่ย11.8%เลยนะครับ FTA ระหว่างไทยกับ EU จะเป็นอย่างไร ผมขอยืนยันนะครับว่า FTA กับ EU เนี่ยเราเราสามารถดำเนินการได้แน่นอนนะครับผมเองได้มีโอกาสโทรวิดีโอคอลกับ Maros s เซ c โกวิดนะครับเป็นคอมมิชชเนอร์ของ EU ทางด้าน FTA เนี่ยครับเขาก็คุยกันเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องอะไรนะฮะเขาก็พูดถึงว่าขอมุ่งมั่นที่จะเจรจาให้จบ FTA และเขากำหนดวันที่25ทธันวานะครับเขาว่าคริสต์มาสเนี่ยเราจะจบ FTA กับ EU กัน อันนี้เป็นคาพูดเขานะฮะอันนี้ขอยืนยันได้นะฮะมีรคคอร์ดการกระชุมอยู่อะไรอยู่นะฮะแต่ต้นภุ้มพาผมบินไปอเมริกาแล้วท่านนายกได้บัญชาให้ผมไปเพื่อจะได้ไปเริ่มเริ่มประสานกับอเมริกาก่อนว่าจะอย่างไรก็มีการคุยปรึกษากันทั้งเอกชนและทั้งภาครัฐนะครับทั้งในสภาทั้งซีเนตทั้งอะไรเราก็ได้มีการคุยกันแล้วแล้วก็ยังคงเจรจาก,กันต่อก็จะมีการนัดหมายเพื่อคุยกันเพื่อให้ให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะครับครับผม ทั้งนี้ขอให้มั่นใจฮะเพราะว่าเราทำมาแล้วนะเราสามารถที่จะเจราจา FTA กับเอฟตาได้นะจบได้ภายในไม่ถึง3เดือนหลังจากท่านนายกเป็นนายกนะฮะต่อมาเราก็ยังได้ปิดดีลของ FTA กับภูฐานนะครับซึ่งจะเซ็น FTA กับภูฐานเนี่ยภายในวันที่4เมษายนนี้นะครับก็ขออนุญ,ญ,ญาติว่าและ FTA อีกหลายประเทศนะครับที่กำลังค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นของ แคนาดาไม่ว่าจะเป็นของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นของ UAE ก็กํ็กำลังดำเนินการอยู่ขอให้มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ FTA ทีเนี่ยทำไมทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าถ้าเราดูย้อนหลังเนี่ยในอดีตเนี่ยเ,เวียดนามเนี่ยส่งออกแสงไทยเพราะอะไรเพราะเวียดนามเนี่ยมี FTA มากกว่าไทยถึงละห้าง5บประเทศกับ18ประเทศนะฮะความต่างกันเราจึงต้องเร่งเจรจาเ TA เพราะว่า ยิ่งมี FTA มากการลงทุนการส่งออกก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับมันเห็นชัดเจนว่าหลังจากเราเราได้เซ็น FTA กับเอฟตาแล้วการส่งออกได้เพิ่มขึ้นอย่างมีรียะสำคัญอย่างจริงๆนะครับ